สวัสดีครับผม Double Cross แล้ววันนี้เราอยู่กับการพากย์เลียนเสียงตัวละครที่เราจะได้มานะครับ วันนี้ดูกันว่ามันจะมีตัวอะไรบ้าง ถ้าเกิดพร้อมแล้ว ไปกันเลย ดีแล้วที่เจ้าเด็กใหม่นั่นไม่มาแย่งฉันเก็บสถิติเพราะแค่ทรงผมก็แพ้แล้ว จัดให้เลย คนที่เจ็ด ฉันละชอบดาวดวงใหม่นี้จริงๆ อากาศที่ไม่มีการปนเปื้อน ไฟ โห อาจารย์ที่มาติวให้นี่มันอะไรกันครับ มีแต่อาจารย์ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยนี่
すごいですよね。感心します。
เก่งมากเลยนะครับที่เรียกตัวได้ขนาดนี้ นี่ ผมเข้าใจนะว่าคาดหวังในตัวเด็กห้องเรียนไม่ปกติไว้สูง แต่แบบนี้มันเข้มงวดเกินไปหรือเปล่าครับ คนเลือกอาจารย์มาติวให้นี่อาจารย์เคเลโก้สินะครับ หรือว่าบางทีต้องการมอบบททดสอบที่เป็นไปไม่ได้ เพื่อชิงรอยัลวันกลับมาเป็นของโรงเรียน นี่มีอารมณ์ส่วนตัวมาร่วมด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย ก็ถ้าได้เห็นพวกนั้นทุกข์ทรมาน มันก็รู้สึกดีเหมือนกันครับ <laughs> โหเลวสุดๆอะ
そんなところも素敵。
แต่ว่าผมแค่เตรียมอาจารย์พิเศษ ที่เหมาะสมเพื่อทำให้พวกนั้นเข้ารูปเข้ารอย มันเลยต้องจริงจังเท่านั้นครับ นี่คือยุคแห่งเทพเจ้าและอสูร ข้าไม่ได้ต้องการปกครองโลกใบนี้ แต่ข้าก็ไม่สามารถปล่อยให้ผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ทรมานได้เช่นกัน ข้าขอบัญชา ฮึบเจ้าเจ้าให้กวาดล้างความวุ่นวายไปทั่วทุกสารทิศและปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของหลิวเย่ และตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้าย ก็ได้ถูกกำหนดไว้แล้วเช่นกัน ให้เสียงภาษาไทยโดย Double Cross อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe เขาด้วยแหละ แล้วก็ฝากช่องของเราด้วยนะ เจอกันนะ หัวเฉียว New Gen present